สวัสดีค่ะแฟมจากร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้ค่ะแฟมมาส่งมอบนี่เลยค่ะ อี อาร์ หก เอ็น แล้วก็อยู่กับลูกค้านะคะ วันนี้มาส่งมอบรถกันเนาะอันนี้แฟมต้องบอกก่อนนะว่าลูกค้าจองรถแบบที่ยังไม่เคยเห็นรถด้วยนะคะ คุณพี่สำราญค่ะวันนี้นะคะ คุณพี่สำราญมั่นใจอะไรถึงกล้าที่จะจองรถกับร้านอ้อมบิ๊กไบค์โดยที่ยังไม่เคยเห็นรถเลย
ก็เคยมาดูนะครับ แล้วก็เอ่อรถสวยแล้วก็คุณภาพได้ครับ คุณภาพแล้วก็
คุณภาพดีใช่ไหมคะ อันนี้ของคุณพี่สำราญประกอบอาชีพอะไรอะคะ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทอายุงานมากน้อยแค่ไหนคะพี่
อายุงานสิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปีมีประวัติผ่อนอะไรไหมคะตอนนี้
อ๋อตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้
ไม่เคยผ่อนอะไรเลยเนาะค่ะของคุณพี่สำราญใช้เงินออกรถคันนี้กี่บาทคะ
วางดาวห้าพันและได้คืนครับ <laughs>
<laughs> จองไว้ ห้าพัน ได้เงินคืนวันนี้ สามพัน บาทเท่ากับออกรถ อี อาร์ หก เอ็น คันนี้ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะเอ่ออยากจะบอกต่อคนที่กำลังดูคลิปของพี่สำราญในวันนี้ว่าอะไรบ้างคะพี่
ก็ฝากร้านทางนี้ฝากร้านน้องอ้อมแล้วกันนะครับ เพราะว่ารถน้อยแต่คุณภาพได้ครับผมก็มั่นใจในในในการมาซื้อรถครั้งนี้ครับ
อ่าฮะ
โดยที่ไม่ได้ดูรถเลย
ค่ะ อ่าแฟมถามนิดนึงค่ะพี่สำราญก่อนที่จะมาร้านอ้อมบิ๊กไบค์เนี่ยรู้จักร้านของเรามานานหรือยังอะคะ
ครับผม โอ้นานนะครับ ติดตามเพจมานานแล้วครับ
อ๋อโอเคไม่ไม่ไม่ไปดูร้านอื่นเลยใช่ไหม
ก็เคยไปดูร้านอื่นบ้างแต่ก็
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจครับ
ค่ะแฟมถามอีกนิดนึงค่ะพี่ทำไมถึงเลือกที่จะเป็น อี อาร์ หก เอ็น คะพี่
ชอบชอบรุ่นนี้ครับครับ
ชอบรุ่นนี้เป็นรุ่นในตำนานเนาะ
ใช่ครับ
ยังไงแฟมต้องขอเป็นตัวแทนของร้านอ้อมบิ๊กไบค์ในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณพี่สำราญที่เลือกมาออกรถกับร้านอ้อมบิ๊กไบค์โดยที่ไม่เคยเห็นรถนะคะจองแล้วถึงมาดูรถในอีกวันหนึ่งแล้วก็จัดไฟแนนซ์กันอีกทีเนาะผลไฟแนนซ์เป็นไงบ้างคะพี่
อนุมัติง่ายมาก
อนุมัติง่ายมากภายในสองวันเท่านั้นนะคะยังไงฝากไว้นิดนึงค่ะใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์เนาะเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะอ้อมบิ๊กไบค์จัดง่ายอนุมัติไวนะคะพี่สำราญออกรถ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ